แล้ววันนี้เรื่องที่มาเล่านี่เกี่ยวกับลพบุรีไหมครับ
คืออยู่ในพื้นที่ลพบุรีนี่แหละค่ะ
อืมชื่อเรื่องพี่สาวคนสวยเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้คุณเป้
อ๋อ
เรื่องนี้ก็คือบ้านหลังเนี้ยอะค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นบ้านมือสอง
ครับ
ที่แม่เขาซื้อมาอีกต่อหนึ่ง
อืม
อืม
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป๊จะมีบ้านเก่า ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย ทีนี้แม่เขาอยากมีบ้านหลังใหม่ที่จะสร้างใหม่ แต่เราก็ไปซื้อไม้เก่าอะค่ะ
ครับ
อืม
จากเพื่อนบ้านมา
อืม
แต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านต่างต่างถิ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยวันที่แม่ไปดูบ้านนะคะ มันก็จะมีเหมือนตกน้ำมันนิดๆ โดยที่แบบเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ
อืม
ก็คือซื้อมาแล้วก็มาสร้างเป็นบ้านหลังใหม่ของเรา
ครับ
พอสร้างไปสร้างมาค่ะ มันก็ไม่ได้มีการตกน้ำมันอีกนะคะ แต่ว่าเวลามีใครผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย เขาก็จะถามว่า เขาจะพูดเหมือนประมาณว่า บ้านหลังนี้ดีนะ อยู่แล้วแบบเหมือนมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนทักแปลกๆแบบ
อืม
ไปไหนมาแล้วคนสวยๆที่มาด้วยคือใครแต่งชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เหมือนแบบจะมีคนตามเราทุกที่ที่เราไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนแรกอะเป้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเขาคือใคร แล้วก็มีหลอนๆบ้างอะไรเงี้ย ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งอะเป็นคนที่แบบชอบดูรายการที่ล่าท้าผีอะค่ะ
ครับ
แล้วในรายการอะเหมือนเป็นบ้านไม้ที่ตกน้ำมัน
อืม
อืม
ทีนี้ เออเขาบอกว่าเจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้เพราะว่าบ้านตกน้ำมัน เราก็เลยมีความคิดพอดูรายการจบอะเราปิดไฟนอนละแล้วก็มีความคิดว่า
อืม
เอ๊ะ บ้านเราจะเป็นแบบนี้ไหมวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็จะมีมือมาลูบที่ผมเราเบาๆสามครั้ง
อืม อืมอืม
อืม
เราก็รีบเอาไฟโทรศัพท์อะค่ะ ส่องดูที่หัวเราก็ไม่มีอะไร แต่สัมผัสได้ว่ามันคือมือที่แบบลูบหัวเราเบามากอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนั้นคือเราอยู่คนเดียวเลยคุณเป้
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าจะเป็นเพราะพี่เขาอะให้เรารู้ว่า เออ ไม่ต้องกลัวนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นี่หมายถึง
พี่หมายคือเป้จะเรียกเขาว่าพี่คนสวย
อ๋อ something ที่ที่มากับไม้ที่มาสร้างบ้าน
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่าพี่คนสวยเพราะว่าเป้เคยเห็นเขาแบบแวบๆคือนั่งอยู่หน้าบ้านบ้าง
ฮะ
เดินบ้าง แล้วก็
อืม
ตอนกลางวันอย่างเงี้ยจะเป็นฝีเท้าคนนะคะ เดินบน
อืม
อ๋อ
กระดานชั้นบน
อ๋อมาปะ
คือเป็นเท้าคนเดินเบาๆอะค่ะ
อืมอืมอืม
ครับ พี่คนสวยมาปรากฏตัวแวบ
แล้วก็ทุกครั้ง ใช่ค่ะ จะเป็นแบบใส่ชุดสบายอะไรอย่างเงี้ยให้เราเห็น
อืมอ่ะแล้วหลังหลังจากเขาลูบผมเราสามครั้งแล้วยังไงต่อคุณเป้
หลังจากนั้นก็จะมีแม่ค้าที่เขาขายขนมจีนนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะพูดกับเราว่า มีผู้หญิงติดตามนะ แต่งชุดไทย เขาเกี่ยวข้องกับบ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
เราก็เลยแบบว่า อยากรู้ว่าเขาคือใครอะค่ะ เขาก็เหมือนแบบเราเขาเรากับเขาอะไม่ได้รู้จักกัน
อืม
แต่เขาบอกว่า เออผู้หญิงคนนี้อยู่กับไม้นะ เหมือนเขาเป็นพี่น้องเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาคอยดูแลเราปกป้องเรานะเขามาดีนะเขาไม่ได้มาแบบทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป๊กก็เลยอุปมาอุปไมยว่าพี่คนสวยก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าทำไมเราไม่ตั้งชื่อให้เขาล่ะเขาก็พร้อมที่จะให้เราตั้งชื่อให้นะ
อืม
อืม
ลองคิดสิว่าเราจะให้เขาชื่ออะไรเป๊กก็เลย
อืม
อืม
เอาเป็นว่างั้นชื่อพี่สร้อยก็แล้วกัน
พี่สร้อย
ทำไมต้องสร้อยอ่ะ
ค่ะ มันมันนึกเองอะค่ะไม่รู้ว่า
อ๋อเหรอ
อืม
เพราะอะไรใช่
อยู่ๆก็มีวิ่งมาในหัวแล้วว่าเป็นพี่สร้อย
ค่ะแล้ว
ค่ะ
โอเค
ก็เวลาเราออกทริปแบบ ไปเคยไปขึ้นเขา แถวบ้านนะคะในในลพบุรีอ่ะ
อืม
มันจะเป็นจุด unseen ที่แบบ ทางมันจะเป็นชันๆหน่อยเขาเรียกเขาพญาเดินธงอะค่ะ
ครับ
พอเราไปอะเราก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไป รถคันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้เก่าแล้วก็ไม่ได้พังด้วยออก
อืม
อืม
จากบ้านก็ไปดีๆนะคะแต่พอเราจะขึ้นเขาพญาเดินธงอะ มันเหมือนรถมันอืดอะ
อืม
มันเหมือนแบบมันวิ่งไม่ขึ้นไปก็เลยแบบ แม่คือเราเคยได้ยินแม่พูดว่าที่นั่นน่ะมันเป็นเหมือนคล้ายเมืองลับแลนะนู่นนี่นั่น เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราเจอดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป๊กก็เลยพี่สร้อยช่วยน้องด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วจากที่รถมันแบบอืดๆอ่ะอยู่ดีๆมันก็วิ่งได้ปกติขึ้นเขาไปได้ปกติ
อือหือ
ค่ะ
ราวกับปาฏิหาริย์
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นที่มาของพี่สร้อย
อ่า
อ๋อแล้วทุกวันนี้ยังอยู่บ้านหลังนั้นไหมคะ
พี่สร้อยก็อยู่ปกติค่ะแล้วเป๊กก็สัญญากับพี่ไว้ว่าไม่ว่าเราจะย้ายบ้านหรือว่าเราจะไปสร้างบ้านใหม่ที่ไหนก็ตามแต่เราจะเอาพี่สร้อยไปด้วย
โอ้
ผมนิยามพี่สร้อยว่าเป็นเหมือนเทวดาอารักษ์นะไม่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 ได้ดูว่าเป็นแบบเป็นนางไม้หรือเป็นผีเป็นอะไรนะเพราะว่าเขาดูเขามาช่วยอ่ะ
ค่ะ
อืมแต่คุณแต่คุณเป้กลัวไหมอ่ะ
อืมพลังงานดี
เมื่อก่อนอ่ะเป้กลัวเพราะว่าเป้ยังไม่ได้รู้ถึงลึกว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงบางทีคือเป้เคยได้ยินว่าบางบ้านเขาจะให้โทษ
อืม
ค่ะถ้าเป็นแบบตกน้ำมันแบบแรงๆเฮี้ยนๆคือเจ้าของอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เออ แต่ของเราดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราตอบแทนพี่สร้อยด้วยอะไรอ่ะ
อืม
อ่าส่วนใหญ่เป้จะซื้อเป็นชุดไทย แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็การทำบุญทำบุญเป้ก็จะอุทิศส่วนบุญให้พี่สร้อยบ่อยๆ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X